เอาแม่ จะไปเอาหมกปลาซิวมากินแล้วน่ะ
เออ
เอามันสุกซ้ำบ่ล่ะ
สุกว่าสุกแม่ก็สิเอามากินบ่เนาะสุกบ่สุกแม่ก็ฮู้ตัวเนาะ <laughs> เฮ็ดเลี้ยงลูกจนเต็มบ้านหลานเต็มเมียงแม่
จักล่ะข่อยคือจังเบิ่งอยู่ว่าหั่นมันบ่ทันได้หอมดีปานใด
โอ้ย เฒ่าปานนี้สิบ่รู้จักว่าสุกบ่สุกบ่เนาะ
เฮ้ยก็บ่เอิ้นเด้เออ
เอิ้นเฮ็ดหยังอีหล่าเฮ็ดอีหยังอยู่ก็สิเอิ้นว่าหมกปลาซิวบ่ซิวก็สิเอามากินได้ตัวเนาะ
อุ้ยมาปูสาดกินอยู่กลางเดือนพี่พี่น้อง อันหมกปลาซิวใส่เตาไว้
แซ่บๆแม่ล่ะมากินนำแม่แหน่
อืมหมกปลาซิวใส่เตาไว้บัดนี้ ก็เลยไปว่ามันบ่ทันสุกดีก็เลยมาเฮ็ดแนวอื่นอยู่ บัดนี้หันไปบัดนี้จั่งใดจั่งนั่งต้องมองอยู่มานั่งคันคุณยายกินข้าวหาข้าวกินเองคุณยายสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นั่งกินต้องมองอยู่กลางแจ้งกลางเดินสิมักมองแบบกว้างๆสว่างๆแซ่บบ่ล่ะบัดนี้ตา
แซ่บย่างแซ่บเลยอีหล่ามากินนำแม่เลยย่างแซ่บเลย
ปลาซิวฤดูนี้มันสิมันแหมพี่น้องบ่ขมคือหน้าฝนเด้ถ้าหน้าฝนนี่สิขมขมแต่ยามนี้มันสิมันแซ่บ มันมัน
ปลาน้อยปลาใหญ่ก็แซ่บแหมยามนี้แหม
ยามนี้ปลาน้อยปลาเล็กปลาน้อยก็แซ่บเบิดยามนี้ เอากิน
หอมห่วยๆเลย
หอมใบแมงลัก ผักอีตูบ้านเฮา อันเฮ็ดไว้หมกคาเตาไว้ ยังบ่ทันสุกคันนี้ก็เลยบ่ทันได้หาให้ยายกินบัดยายเลาไปส่องเบิ่งเลาว่ามันสุกแล้วเลาก็เลยหามากินเอง
ไปช่องมือหอมห่วยๆถูแล้วตัวใส่ก็เอามาเลยเนาะ
<laughs> หาข้าวกินเองเลย เป็นคนที่ชอบทำเอง
สิเอิ้นใส่ตะลูกบ่เนาะ
เป็นคนที่มัก
เขาหมกไปแล้วก็เอามากินเลยก็
เป็นคนที่มักอยากเฮ็ดเองแหมพี่น้อง ทุกอย่างที่พอทำได้ คุณยายก็จะ เฮ็ดเองช่วยเหลือตัวเองจั่งซี้ล่ะ
อืม
อันหอมห่วยๆแม่นบ่หอมห่วยๆคือนั่นเอิ้นกินแท้ติ
เนี่ย ยังมัน อืม
<laughs> ย่างไปส่องมันกันนะว่าซั่นบ่
นั่นแล้ว
เฮ้อนั่นแหล้วนะ <laughs> นั่นแล้วว่าซั่น <laughs> พี่น้อง
ยังไปซ่องมันหอมห่วยๆ
เออสุกแล้วตัวนี่ว่าติ
เอามากินเฉยเลยเว้ยบ่ได้เอิ้นใส่ลูกเลยเว้ย
แซ่บสมอยาก สมถือกินอยู่แม่นบ่
อืม มันมันนี่ล่ะ
แล้วมันก็บ่ขมคือยามนั่นนำ
หุ่นกุ้งก็มี อืม บ่ได้กินโดนหนมปลาซิว
หมก
มันแซ่บบ่
หมกปลาซิวบ่บ่ได้กินโดนแล้ว หมกปลาซิวบ่ได้กินโดนแล้วคือแซ่บแท้ว่าซั่น
อืมตัวใหญ่เลยเนี่ยปลาซิวเหรอ
หมกใส่ตองใบตองกล้วย มันสิหอมพี่น้องหมกถ่าน หมกเตาถ่าน มันสิหอม
กุ้งมีหลายตัว กุ้งน้อย
บ้าดได้อีกปั้นหนึ่งแล้วพี่น้อง <laughs> กำลังสิจบคลิปได้อีกปั้นหนึ่งแล้วนั่น ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ